สวัสดีครับ
สวัสดีคร
หัมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา
บ
ลิขิตนุกูล
หมอไอซ์ครับ นายภัทรพลทัพกฤษครับ
ครับพบกับเราสองคนก็ต้องพบกับรายการฮิตติดหมอครับวาไรตี้สุขภาพอารมณ์ดีครับแน่นอนคุณผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับที่เบอร์
ฮิตติดหมอ ครับผม ใช่ตลอดเวลาเลย ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ ถึงห้า
ครับ
ครับ
วันนี้พิเศษจริงๆนะครับ เรามีเรื่องราวที่ค้างค้างจากหลาย ๆ เทปนะครับ
จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะอา
สัปดาห์ก่อนๆก่อนๆก่อนๆเลยนะครับเราเอามันในชื่อตอนที่ชื่อว่า
อา ครับ เก็บตก
เก็บตกใช่ครับเพราะนั้นนะครับฮิตติดจอในช่วงแรกของเราวันนี้นะครับ
ครับผม
ผมขออนุญาตเก็บตกฮิตส่งท้ายที่มีเรื่องราวของการสแกนลายนิ้วมือ
จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะ
นะครับ ยังไม่จบยังไม่จบ
อาๆ
เพราะว่าน้องเบิร์ตกับคุณแม่เอ๋เนี่ยนะครับเขายังมีเรื่องราวที่หลังจากการสแกนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะต่อไปนะครับช่วงของฮิตติดกระแสครับ
ๆ ครับผม อา ครับผม
โลตัสก็แจกบัตรให้คุณผู้ชมมาหลายสัปดาห์แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้เรามาคุยกับผู้บริหารหนุ่มอารมณ์ดีนะครับ ซึ่งอยากรู้นะครับว่าเขามีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำเพื่อสังคมด้วยนะครับ
ครับผม และช่วงฮิตติดใจของเรานะครับผม จะมาคุยกับพี่พลอยจาก x-back นะครับผม
ครับ
จะมาเก็บตกเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีกัน
อืม
แล้วก็ทอดยาวไปถึงช่วงฮิตส่งท้ายเลยจะมาพูดถึงอ่าผลิตภัณฑ์น้ำดื่มสมุนไพรอันทรงคุณค่านะครับจาก
ฮิตส่งท้ายอ่าครับผม
Herbrista ครับผม
อ๋อ
น่าสนใจมากๆครับผม
ใช่ครับ งั้นไม่รอช้านะครับเข้าสู่ช่วงของฮิต
ติดจอครับ
ติดจอ ครับฮิตติดจออย่างที่บอกนะครับว่าเราขออนุญาตนะครับเก็บตกจากฮิตส่งท้ายของสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องราวของคุณแม่เอ๋และก็น้องเบิร์ตนะครับที่เขาสแกนลายนิ้วมือมาแล้ว
ครับผม อา ครับผม ครับผม อา
อยากรู้จังเลยครับว่าละครเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่สแกนมาแล้วมีความเปลี่ยนแปลงไงกับครอบครัวนี้
ครับผม ไปดูกันเลยดีกว่าเนาะในช่วง
อ่าไม่รอช้าครับ
ฮิตติดจอครับผม
ครับผม ช่วงฮิตส่งท้ายวันนี้นะครับหมอก๊อฟพาคุณผู้ชมนะครับมาตามติดชีวิตของน้องเบิร์ตนะครับที่เขาได้สแกนลายนิ้วมือไป ว่าแต่วันนี้หมอก๊อฟนัดกับพี่เอเอาไว้ แต่พี่เออยู่ไหนนะ
สวัสดีค่ะคุณหมอกอล์ฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ มาหาน้องเบิร์ตครับน้องเบิร์ตอยู่ไหนครับหลังไหนเอ่ย
ใช่ค่ะวันนี้มาที่บ้านน้องเบิร์ตนะคะ หลังนี้เลยค่ะ
ตรงนี้แล้วถึงแล้วเจอแล้วนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราพาไปพบกับน้องเบิร์ตด้านในกันเลยดีไหมคะ
อยากรู้ครับว่าเป็นไงบ้างไปครับ
เชิญค่ะ
คุณแม่เอครับหลังจากที่คุณแม่เอเนี่ยได้พาน้องเบิร์ตไปสแกนลายนิ้วมือเนี่ยนะครับคุณแม่ได้เอามาปฏิบัติใช้อะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเอ่อเนื่องจากว่ามีลูกคนเดียวอะนะคะก็อยากจะหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอะนะคะก็พอดีมีคุณแนะนำอ่ามีคุณหมอแนะนำให้ลองสแกนนิ้วมือดูนะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เข้าใจลูกมากขึ้นนะคะเนื่องจากว่าน้องเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีสมาธิค่อนข้างสั้นนะคะแล้วก็
ครับ อืม ครับ
เวลาทำอะไรจะไม่ค่อยมีความอดทนในการทำทำกิจกรรมอะไรอะค่ะก็คือเล่นแป๊บเดียวก็คือจะไม่เล่นละก็จะคือจะเบื่อนะคะแล้วก็พอหลังจากที่ไปสแกนมาแล้วเนี่ยทำให้เข้าใจวิธีการเลี้ยงลูกมากขึ้นนะคะทำให้เข้าใจว่าบุคลิกของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะเราต้องเลี้ยงดูแบบไหน
อืม อืม
ค่ะ
งั้นงั้นในด้านการเรียนรู้ล่ะครับ น้องเขาเป็นยังไงบ้าง
ในด้านการเรียนรู้ก็คือน้องมีสมาธิที่จะอยู่กับกิจกรรมได้ยาวนานขึ้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็มีการเรียนรู้ที่ดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้ไปสแกนลายนิ้วมือค่ะ ก็คือการเลี้ยงดูก็ง่ายขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจลูกมากขึ้นนะคะ
โอ้อย่างนี้ในด้านอื่นๆล่ะครับ
ในด้านอื่นๆนี่นะคะก็จะมีในเรื่องของให้ได้ให้น้องเสริมในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะก็คือจะมีตัวเจ้าเครื่อง
อ๋อ ตัวช่วยนี่
Water ใช่ค่ะเนื่องเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนเลยว่าในปัจจุบันนะคะคือเนื่องจากคุณพ่อคุณแม่จะไม่ค่อยมีเวลาในการเลี้ยงลูกเท่าไหร่นะคะก็คือตรงนี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลย
จ๊ะเอ๋ ครับ
เพราะว่าถ้าเราส่งลูกไปเรียนพิเศษเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะวิชาการ
ครับ
คราวนี้เด็กจะรู้สึกว่าเหมือนเด็กเครียดนะคะใช่จะเครียดมากเลยกับ
เด็กเครียดอืม
ค่ะ
ที่แบบจะต้องขลุกอยู่กับครูทั้งวันนะคะแล้วก็จะเรียนที่จะต้องเป็นวิชาการเนี่ยค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยจะใช้ง่ายมากเลยนะคะเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
Water ก็คือจะอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรามีปากกาแล้วก็จิ้มตามนี้เลยค่ะ
ครับ โอ้
หยิบเสียงมาดูสิ
อ่า
เขาพูดได้ด้วย
หยิบมาดิ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนหนังสือเหมือนกับว่าเหมือนการเล่าเรื่องอะค่ะโดยที่
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ที่บางทีเหนื่อยจากการทำงานมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าบางทีจะต้องกลับมาเล่านิทานให้ลูกฟังนะคะเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราเด็กฟังนิทานบ่อยๆเด็กจะรู้สึกว่าอารมณ์ดี
อ่า
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเรียนรู้ได้ดีขึ้น
ครับ อ่าตรงนี้เขาก็ให้จิ้ม
นี่ไง
ค่ะ
เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษได้อีกใช่ไหมฮะอ่าลองดูสักคำสิ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็คือ ผลผลที่ได้ก็คือ้เขาจะได้ใน
โอ
ค่ะหยิบเสียงขึ้นมาลูกหยิบขึ้นมาอ่า
อ่า ในส่วนของสำเนียงอะค่ะภาษา
อ่า
นี่ไงหยิบฟังเลยฟังเลย
อังกฤษ
มีสำเนียงดีด้วยเอาอีกทีครับคุณแม่เอาดิ
หนูฟัง ฟังเลย
ใช่ค่ะ
ฟังเหน็บมาที่หู
เนี่ยค่ะ
ว้าว
เนี่ย
ค่ะเขาก็จะได้ในส่วน
skeleton นี่
ฟังสิลูก
ของสำเนียงของเจ้าของภาษาเลยค่ะ
เป็นเรื่องราวเลยนะฮะไดโนเสาร์เป็นอะไร
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็น้องเขาก็จะเล่น
อ๋อ
แล้วก็เนื่องจากเด็กเนี่ยจะมีความจำมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยซ้ำแล้วคือเวลาอ่านเราก็จะเหมือนกับจำได้มากกว่าค่ะ
ค่ะ
โอ้
อ๋อค่ะเยี่ยมนะคะ
เหมือนกับเป็นการเรียนรู้โดยธรรมชาติ
โอเคค่ะ
ค่ะไม่ได้แบบเหมือนบางทีเราก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าส่งเรียนแบบเป็นพิเศษก็จะเหมือนกับเหมือนเป็นการยัดเยียดให้ลูกมากเกินไปอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่เอครับ แล้วผลการสแกนของน้องเบิร์ดนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะจากผลการสแกนที่เราสแกนทั้ง สิบ นิ้วเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าน้องเบิร์ตค่ะมีค่าศักยภาพที่สูงมากเลยนะคะจากตัวเลขที่เราเห็นมีค่าสมองสองข้างนี่รวมกันสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะแล้วตัวเลขที่เห็นนะคะไม่ธรรมดาค่ะคุณแม่ค่า X นี่นะคะคือความโดดเด่นค่ะคุณหมอไม่ได้มีในทุกๆคนนะคะหนึ่งร้อยคนมีโอกาสเกิดขึ้นเพียง
โอ้
สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ
เนี่ยโอกาส genius เลยนะเนี่ยอ่า
ใช่ค่ะมีโอกาสมากนะคะแล้วตัวเลขที่เห็นสีแดงนะคะคือความเป็นศักยภาพที่เราสามารถนำมาพัฒนาได้ส่วนสีน้ำเงินค่ะเป็นสิ่งที่เราควรต้องดูแลเป็นพิเศษเพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเห็นได้ว่าน้องเบิร์ตเนี่ยบุคลิกของเขาเป็นตัวของตัวเองสูงมากมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็จะเป็นเด็กที่ช่างเจรจาพูดคุยนะคะแล้วก็มีความสามารถทางด้านภาษาค่ะคุณแม่
อืม
นะคะจากค่าตัวเลขที่เราเห็นค่ะด้วยบุคลิกแบบนี้นะคะมีความเชื่อมั่นมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะคะแล้วค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองที่คุณแม่มีปัญหาในระยะต้นๆนะคะที่คุยกันบางครั้งเหมือนเหมือนเข้าใจกันไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นักนะคะด้วยจากนิ้วโป้งข้างซ้ายค่ะคุณหมอ
อืม
มีบุคลิกภาพเป็นหลุบลายเสือนะคะพอเป็นหลุบลายเสือนี่แหละลักษณะจะออกมาเป็นมีความมั่นใจค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ ไม่ค่อยฟังรับฟังความเห็นใครเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้น
อืม
การดูแลเนี่ยนะคะจะต้องมีเหตุผลพูดคุยแล้วก็จูงใจน้องนะคะ
ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าหลังจากที่พอสแกนลายนิ้วมือเนี่ยก็มีความกังวลใจค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ได้โทรปรึกษากับพี่เอตลอดนะคะว่าจะทำยังไงจะช่วยให้น้องมีพัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นน่ะนะคะ ก็หลังจากที่ได้ปรึกษากับพี่เอมาก็รู้สึกว่าช่วยให้น้องนะคะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากๆจริงๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เอนะคะแล้วก็คุณหมอนะคะแล้วก็บริษัท
ครับ
ไมเนอร์ Corporation นะคะที่ช่วยให้การเลี้ยงดูลูกเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะ
อืม
อืมเช่นกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับหมอก๊อฟก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เอแล้วก็น้องเบิร์ดด้วยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้พวกเราได้ทราบกันนะครับว่าแต่พี่เอครับมีสิ่งดีๆอะไรนำเสนอคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบริษัทไมเนอร์นะคะก็ยินดีที่จะมอบโปรโมชั่นให้สำหรับในรายการนี้นะคะจากราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะเราลดเหลืออยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับ สิบ ท่านแรกที่โทรเข้ามานะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ห้า ห้า หก หก เจ็ด ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเรื่องราวดีๆนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณ Minor Corporation จริงๆนะครับแต่สำหรับใครที่เคยดูรายการของเราในช่วงของฮิตติดจอนะครับและอยากทำคลิปวิดีโอสนุกๆเรื่องของสุขภาพนะครับตอนนี้เรามีโครงการ
ครับผม อาฮิตติดจอ ใช่ ครับผม ฮิตติดจอในใจคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ
ใช่ครับ
นักศึกษา หรือว่าทำอาชีพอะไรก็ได้
ใช
หาทีมงานของคุณมาทำละครความยาวไม่เกิน
่
ห้า นาที เป็นละครล้อเลียนเกี่ยวกับสุขภาพ
ใช่ จะล้อเลียนละครเรื่องไหนก็ได้ล้อเลียนหนังเรื่องไหนก็ได้แต่สุดท้ายต้องมีแง่คิดของสุขภาพและมีคนมาแสดงเป็นหมอกอล์ฟด้วย
อาใช่ เป็นพี่ก๊อฟด้วย หนึ่งคนอะไรอย่างงี้เนาะ
นะครับ ก็ไอเดียนี้นะครับสามารถส่งรายละเอียดเข้ามาหรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook คุณหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่
คุณหมอก๊อฟคุณหมอสตอรี่
รีบส่งก่อนนะครับใครที่ส่งก่อนส่งไวเนี่ยนะครับจะได้รับการโหวตที่มากขึ้นและ
อา เราดูกันที่ยอดวิวในยูทูบเนาะ
ใช่คะแนนวิวที่มากขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลมากถึง
ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ ครับผม
ใช่แต่ช่วงนี้นะครับหมดเวลาของช่วงฮิตติดจอแล้วแต่ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเบอร์ call center ของเรา ศูนย์ สอง
หกสามหก แปดหนึ่งสามสี่ ถึงห้า
โทรเข้ามาพูดคุยกับผู้บริหารหนุ่มของโลตัสได้เพราะว่าวันนี้บอกได้เลยว่าของรางวัลแจกอย่างไม่อั้น
แจกไม่อั้นครับผม
นะครับอ่ะพักโฆษณาสักครู่ครับ
ครับ